สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ การปูกระเบื้องที่บ้าน ของป้าอ้วนนะฮะบ้านตรงกลางบ้านเติมโชคลาภเนี่ยนะครับก็ นะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ล่าสุดตอนนี้ทีมงานก็จะมานะช่วยการผสมปูนนะฮะ ทีมงานสีชมพูนะฮะทุกคน
ค่อยถอดแล้วค่อยลืม
ก็ยังเป็นสีชมพูอยู่
เออสีชมพูอยู่แต่ว่าสีชมพูองค์ปู่นะค่อยลืม
อืม
มาเยอะ
ทีมงานสีชมพู
จ้า จ้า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 
ทีมงานหวานแหวว
ทีมงานหวานนะวันนี้นะ
ได้หัวข้อ
ทีมงานหวาน
พูดอะไรไม่ได้เลยนะเป็นหัวข้อ พูดอะไรให้ได้ยินไม่ได้เลยนะต้องยึดเป็นหัวข้อตลอดเลยเนาะ
เป็นอะไรแต่มันสิบออกหมองมองเนาะ
ตักทรายผิดวิธีอีกแล้ว
คือวิธีบอก
ทำให้ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อ
อาสาธิต อ๋อ เอฟ ซี ต้องมาดูวิธีการตักทรายที่ถูกวิธี
โอ้ยนี่มันนี่อสมจะบอกวิธีเขาตักทรายเราทำยังไง
ต้องทำอย่างนี้อสมมาเองเลยวันนี้ ยังไม่ได้เต็มนะ
นี่
นี่นี่เอาทางนี้เอาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้
เอาทางนี้มานี่มา
ให้เราย่อขาออกไปแบบนี้ทาง
เต็ม
เออ
ขาแล้วก็ย่อแล้วก็แอนตูดขึ้นอย่าง
เอาไป
อ๋อ
นี้
ให้เพื่อนก่อนมันไม่ได้เต็ม
อ๋อ
ได้เท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่ไปก้มอย่างนี้มันก็ปวดหลังเนี่ยนี่นี่
สอง
อ๋อทำแบบนั้นเหรอ
นี่เออ
เออ
โอ้ยแล้วอะไรมันจะ
นี่
เอาไปไปดิ
ออกหรือเปล่าเนี่ยลมข้างในมันจะออกไหม
ไม่ออก
มันจะผายลมเด้
ถ้าออกลมออกก็ไม่เป็นไร
แต่อย่าให้พี่มันออกด้วยนะ
อย่าลืมนับเด้อ เท่าไหร่
สี่
อ้าว
แล้ว สี่
สี่แล้วป่ะ
เราเราก็ออกกำลังกายไปด้วยนะตอนนี้นะฮะ
แต่แต่ถ้าว่าให้ดีนะนั่งตักเลยดีไหมมันจะได้ไม่ต้องปวดหลังปวดเอว
ไม่ได้ ถ้านั่งตักก็เมื่อยแขน
อ๋อก็เอาเอาเอาตั่งมานั่งสิ
เกินไป
หก
นี่ไง
ถ้าจะเอาตังมานั่งก็เอาเสื่อเอาหมอนมาเลย
ทำแบบนั้นล่ะพี่ก็ปวดเข่าสิ
เออเอาเสือมาปูนอนเลยเฮ้ย
มันบริหารไง
เออนะมันนับนะ
เราได้บริหารเข่าบริหารขาบริหารนี่เนี่ย หาเพลงใส่เอาเองนะเนี่ย
จะรับผู้ใดล่ะ
โอ้ยเนาะ
เขาบอกว่าเขาบริหารร่างกายด้วย เพราะว่าอนามัย นี่นะอยู่หลังอสมแปด แปด สิบ เก้าอีกอันหนึ่งสิบอีกอันหนึ่ง ป้าช่วยยกปูนปุ๊บช่วยยกปูนไปไหม อีกอันหนึ่งใช่ไหมเอออีกครั้งหนึ่งงั้นก็ได้ยกทรายเดี๋ยวคอยไปยกปูน
เดี๋ยวมันติด มันจะติดดาบ
ใช่
อืม เอา
น้องถ่ายมาเรื่อยๆหน่อยว่าแต่ปูนล้มไม่ได้กลัวอะไร โห
ออกตรงนี้
หญิงแกร่งกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย มาแม่พี่เสือ
กระบะที่สองเริ่มขึ้นแล้ว
ทำยังไงฉีกยังไง
ยังไงก็ได้อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวฝุ่นเข้าปาก
เนี่ยเดี๋ยวเราดู ดูนะคะ แต่ลุงนะคะทำอยู่ตลอด
จะไปทางไหน จอดปูนมาทางนี้ ไปคนเดียว แม่อันนี้คือผสมปูนแบบใหม่ เปลี่ยนแผน นี่ไง แล้วแต่มันจะไปทางนี้เสือพาไปนำพาอสม ไปเพื่อขางไว้ก่อนเออตรงนี้มันไม่ได้เจอกัน มันไม่ยิ่งเลยเลย เฮ็ดจังไรก็ได้ให้ปูนมัน ให้มันเก่าก็ใส่ มันจะไปซ้ายไปขวาก็แล้วแต่มันเนาะ เอาเอามาเริ่มมา
นี่ออเดอร์ใหม่อะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ซ้ายไปขวาก็แล้วแต่มัน ขอให้มันเข้ากันได้ อืม ต้องมันก็สูสีกันนะ
ใช่ก็ผสมกัน
อืม
อืม
ถ้าแม่นโบราณเขาว่าเอิ่นปูง่วงเกียนเนาะ วัววัวเคียนเขาเอามาลากเกียนนะ
โอ้
เขาจะหาที่เสมอกันนะ จะแข็งแรงเหมือนกัน
อ่ายังยังไม่ได้ผสมเลยอย่าโจ๊ก
จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อย่าพึ่ง
ไม่ค่อยถ่ายไว้ตั้งหลายวันไม่ได้เลย
โอ้โห
มันได้สักทีจบสักที มีช่างก็ไม่ได้พักกินอะไร เรื่อย
ดาด้า คอยจะเปิดน้ำแล้วนะ
ๆฮะ
เปิดน้ำก่อน เปิดแล้วเด้อ
มันไม่ได้ใส่คุแล้ว มันคนเข้าขึ้นได้เหรอคะ
อะไรแล้ว
คนเลย ไป
สิบตลบ
นะ
แม่ไม่ได้หมักบอก
นี่ไง
ไม่ต้องหรอก เพราะว่ามัน มันเปียกมันเปียก
นะคะเขาบอกว่าต้องแช่ต้องอะไรแบบนี้
เดี๋ยวนี้ยุคใหม่
ผสมเลยไม่ต้องไม่ต้องหมัก
ยุคใหม่ผสมเลยเดี๋ยวอ่ะ
พอยัง
กลับไปกลับมา ได้แล้ว
ไปทางไหน
อย่างนี้
ว้าย เต็มติ่ง
เอาสมออะไรล่ะ
เอฟ ซี อยากให้เห็นหน้าเสือจังเลย อย่าเพิ่งหอบ อ่ะดาด้า นะ
อสมอะไรเนี่ย
กินบ่ มามาจับสาย จะได้เปลี่ยนเขาเขาหอบแล้วเห็นไหม
แล้วก็
เดี๋ยวมาเอาน้ำมาลง น้ำไม่ขึ้นนะ
สอบมันเลยเหรอ
ฮะ
สอบมันเลยเหรอ
เอา ไปแล้ว
อ้าว อ๋อเหลือนิดเดียวเอง
เยอะเลยมันเยอะอยู่ มันเยอะอยู่
เดี๋ยวเอา เอาเถอะ
หนักจอบ
เออ ไม่จอมหนักมันก็ดีมันมันลึก เออ ขอหน่อยได้ไหม เราจะขอเก้าอี้ตำแหน่งเรา เดี๋ยวเราจะย้ายมาทั้ง
เปลี่ยนเหรอ ฮะ ลงละ
อีกประมาณ สามนาทีก็ได้
เวลาเฮลาก็คอยอีก
โอ้
เบิ่งแต่เล่าคุดหยาจอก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 
อืม
ราชินีภูกระโลนนั่นเนี่ย
ราชินีบอก
เออภูกระโลนอันดับหนึ่ง
ได้หัวข้อและ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รานีบอก
ราชนีภูกะโลน อะไรภูอะไรนะ
ภูกระโลน
ภูกะโลน
ผู้พิชิตภูกระโลนอ้าว
ถูกบ่เนาะบัดนี้
กล้องดับแล้ว
ราชนีภูกะโลนผสมปูนด้วยตัวเองได้แล้วหัวข้อ
โอ้ยไม่ได้ อย่างนี้ก็ต้องสิบนาทีถึงจะสมชื่อคลิปนะ
นะ
เราจบตอนท้ายสองนาทีไม่ได้นะ ต้องสิบนาทีขึ้นนะ
เราสิบนาทีเลย
เออ
ไม่กี่ท่านเขาเลย
ไม่เป็นไรลงเมื่อไหร่ก็มีคนรู้ไม่ได้
เออ
ช่องใหญ่อยู่แล้วเนาะ
ได้
ไม่กลัวอะไร
ช่องใหญ่อะลงปุ๊บเพชรพนันมาปั๊บ
เออจริงจริง
ไม่มีใครเท่าไม่ได้เลยนะ
ค่อยผสมปูนเมื่อกี้ค่อยหากระลง ผสมปูนทางเมื่อกี้นี่ค่อยหากระลง
บอก
แล้วตัวนี้ก็พอดีสี่โมงแรง แกไม่ต้องกลัว บอกแล้วว่าสามชั่วโมง
พอยังพอยังนี่
อืม
อีกสองนาทีครึ่ง
ฮะบ้านนี้
มานะก็เราก็กลับไป
เทน้ำออกใช่ไหม
เราก็กลับไป กลับไปฝั่งนู้น
อืมกลับมาอีกรอบหนึ่งพอดี
อืม
ยกให้ดาด้าเลย
เทน้ำออกเลยบอก
เทออกเลย เมื่อกี้ใส่แค่
นะใส่ใส่ต้นคริสติน่าก็ได้นะ
แค่เออรดน้ำต้นไม้
มันสิบ่ตายบ่ปูนนะ
ฮะ
มันสิบ่ตายบ่ปูนนะ
แข็งแรง
เอาแม่ดาตักใส่คุเลย
เขากันได้ดีเลยบอก
เออ
เออ คุณจะเอาหมดแล้ว
อันนี้มันเปียกอันนี้
เอาละเดี๋ยวมันจะแห้ง
บอก
เอาละเอาละมันจะแห้ง
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะฝากสินค้าบริษัทมดโอโฮมซับจำกัดด้วยนะครับผมโปรดีๆเดือนมีนาคมนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะครับสวัสดีครับ